เนี่ย
เดี๋ยวเรามานั่งรอข้างบนเดี๋ยวรอแม่ครัวมาเรา
ได้พระเจ้าค่ะ
มีแม่ครัวด้วยเหรอมีแม่ครัวมาด้วยเหรอ
อ้าวแม่ครัวแม่ครัวออกมาเร็ว
สาวน้อยหน้านวลมากับเรือด่วนใส่ข้างแทน
โอ้โห
หนุ่มน้อย แกเอื้อนแปลกๆแล้วเนี่ย เรือด่วนบ้านแพนเขาเหมือนแฟนพี่เสมอ จะรีรักก็แสนเซอพอเท่านี้ อ้าวใครเรียกฉันมา
อ้าวแม่ครัว วันนี้งานอ้าว
โอ้โหอ้าวแม่
อ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ครัว
อะไรเนี่ย
ที่นั่งเยอะแยะทำไม
ที่บัลลังก์เนี่ย
ก็นั่งตรงนี้แหละนั่งด้วยทำให้เห็น
บัลลังก์เจ้า
ขอบัลลังก์เจ้าเนี่ย
แกเป็นโจ๊กมานั่งกับเจ้ายังไงเรา
อ้าว ข้าก็เป็นเจ้า
เป็นเจ้าอะไร
เป็นเจ้ามือ
อ๋อ
อ๋อเห็นเล่นกันข้างหลังนะ
เออ
เอ้ย
จะกินอะไรแล้วจ้างมาเนี่ย
โอ้โห
แล้วต้องทำข้างหน้าใช่ไหม
ฮะอ้าวทำให้เห็น
นู่นแกไปนั่งทำข้างหน้าตรงนู้นนู่นไป
ก็ทำให้เอง นู่นไปข้างหน้าแล้วแม่ขอเก้าอี้ตัวหนึ่งได้ไหมครับ โอ้ ขอบคุณนะฮะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก ครับผม
แล้วก่อนลืมวัตถุดิบไว้ข้างหลัง
เดี๋ยว
นะ
ไปไหน
วัตถุดิบไม่ครบ
คือวัตถุดิบอีก
วันนี้จะได้กินไหมเนี่ยแขกที่มากันเนี่ย
ได้กินได้กินแล้วหาก่อน
นี่เดี๋ยวแม่ๆที่นั่งกันอยู่ตรงนี้เลยก็
อะไรของมันวะเนี่ย
แม่ครัวจะผัดกับข้าวให้กิน
อันนี้ดูทรงแล้วน่าจะสมมุติ
ฮะ
เป็น
เตาแก๊ส
ไม่ ทำ เตาแก๊ส
อ่า
เตาแก๊ส
อ๋อเตาแก๊ส
ทำอะไร
ทำได้จริง
นี่แม่ครัวอยากจะกินผัดผักบุ้ง
เดี๋ยวก่อนสิ
เดี๋ยวฉันสั่งอาหารได้ไหมถามจริง
สั่งได้อุ้ยทำได้สักกระเบือยันเรือรบ
อาหารตามสั่ง
กระ
อ่
ใช่ไหม
เบือเรือรบเหรอ
า
สักกระเบือยันเรือรบ
งั้น เอา แกงส้มชะอม ปลาช่อนทอด
ไม่ได้เดี๋ยวก่อนกระทะสกปรกจังเลยกู
ทำไมอ่ะ
เอา
ไม่ได้ล้าง
อ้าว
ดูดิขี้ฝุ่นขี้ผงเต็มเลย ไม่ได้ล้างต้องทำความสะอาดก่อน
แล้วทำไมไม่ล้างมาจากบ้านล่ะฮะ
ไม่ได้ก็รีบไง
อ๋อรีบ
รีบจะทำกับข้าวเดี๋ยวขัดกระทะก่อน
จะ
เฮ้ย
อะไร
อันนี้เป็นที่ขัดส้วมเนี่ย
อ่ะเมื่อก่อนมันเคยขัดส้วมเดี๋ยวนี้ไม่ขัดแล้วเลิก
ทำไมอ่ะ
มาขัดกระทะแทน
อ๋อ
ให้อภัยมันไม่ได้หรือไง
อ๋อ
ฝากหน่อย
แปลงมันกลับใจได้ด้วยเหรอวะ
เอ้าแป้งไปไหนนะเมื่อกี้ขัดกระทะอยู่เมื่อกี้
อ๋ออ๋อ
ก็เนี่ย
ก็เนี่ยแปะ
ขโมยกูไปหรือไง
อะไรนะ
ทำไมจะไปขโมยแป้ง
ถ้าแกฝากฉันไว้เนี่ย
เอาฝากไว้เหรอเมื่อกี้
เออ
ทีหลังเนี่ยไปฝากใครสุ่มสี่สุ่มห้านะ
เออเอาฝากไว้หน่อย
โอเคจ้ะ
เอาแปรงไปไหนอีกแล้ว
ฮะ
แปรงหาย
ก็หาให้เจอสิเอ้า
อยู่ไหนแล้ว
เล่นล็อกมุกนี่ เฮ้ย
อ่ะ
อีก้องกูพูดจริงๆไงนะ
ทำไม
อีแป้งตาเนี่ยมึงอย่าไปซื้อมาใช้นะ
ทำไม
พอโรยหัวแล้วเจ็บหัวชิบหายเลย
หาแปรงใช่ไหมก็ฝากไว้นี่ไง
ทดสอบ
ขโมยอีกแล้ว
อ้าว
มึงทำไมถึงได้ขี้ขโมยกันลิเกคณะนี้กูอยู่ไม่ได้
ทำไมอ่ะอ้าวอยู่ไม่ได้มึงออกไปเลย
ขี้ขโมย อ้าวไม่ได้แล้วทำอะไรกินนะ
อันนี้ทำกับข้าวให้กินหน่อยได้ไหมล่ะ
ทำได้เอากินอะไรอยากจะกินอะไร
หามากินเนี่ย
อยากกิน ปลาช่อนแปะซะปลาช่อนแปะซะ
อ่า
ปลาช่อนแปะซะ
มึงนี่บาปหนา
เอ้าทำไมอ่ะ
อ้าว
ปลาช่อนน่ะปลาช่อนที่มันอยู่กับลูกมันน่ะ
ทำไมวะน่ะ เออ
มันท้องใช่ไหมมันมีลูกนะ ไปพา ลูกพาแม่มันมาจะมากินน่ะนึกถึงลูกมันบ้างไหมจะอยู่ยังไง
กูจะแดกแล้วยังผิดอีก
มึงนี่เฮียจริงๆเลย
เฮีย
อ๋อเฮีย
เฮีย
เอางี้แล้วกันจ้ะ
ทำไม่ได้ใช่ไหม
ทำไม่ได้
เปลี่ยน
เปลี่ยนก็ได้กินอะไรดีวะ
เอา
ทำไมจะได้โศกขนาดนั้น
เอางี้นะ ยอดมะพร้าวอ่อนผัดพริกเผา
เออฉันชอบ
ยอดมะพร้าวอ่อนผัดพริกเผา
อร่อยอร่อย เอา
จะผายเศร้าอีกแล้ว
ยอดมะพร้าวอ่อนผัดพริกเผา
ทำไมอ่ะ
กว่าจะได้ยอดมาแต่ละยอดเนี่ย คนนะคนต้องปีนขึ้นไปบนยอดมะพร้าวนะ ถ้าเขาตกลงมาตายลูกเมียเขาจะอยู่ยังไง
เออเนาะ
มึงนี่ไม่มีสมอง
อ้าว
อ้าว
ไอ้สัตว์
สิครับ
เฮ้ย
อ๋อ
ด่าอะไร
บอกว่าเปลี่ยนเป็นสลัดไหม
เอา
สลัดใช่ไหมอันสลัด ไม่ชอบกินสลัดผักสลัดกุ้ง
เอา
สลัดกุ้ง
ใช่ ง่ายๆเลย
สลัดกุ้งเนี่ย ชาวประมงอ่ะ เขาต้องไปหามาจากทะเลละ
อีห่านี่มาทำสารคดีนี่รู้ทุกเรื่องเลย
แล้วถ้าชาวประมงเขาไปตกน้ำตกท่าตาย
ทำไม
ลูกเต้าเขาจะอยู่ยังไง
เออเนาะ เออ
เอางี้ ฉันตัดปัญหาเลยเอาเมนูง่ายๆเบสิกไม่เดือดร้อนใคร
อะไรอ่ะ
ไข่เจียว
มึงไม่ไปกินที่บ้านพ่อบ้านแม่ นี่เป็นแม่ค้าต้องมีอาหารแบบว่าชั้นสูง
แม่ค้าอะไรมันเป็นแม่ครัว
เอาเป็นแม่ครัว
หายหมดง่ายๆ
เคยขายกับข้าว
เอาอย่างนี้แล้วกันเอาแบบอาหารหรูๆเลย
อยากรู้แม่ค้าชอบ
อาหารหรูๆเลยได้ไหม แบบ
ทำอะไร
แบบอาหารภัตตาคารอะไรเงี้ย
ชอบทำอะไร
เอา
พระกระโดดกำแพง
พระกระโดดกำแพง
โอ้โห
เอ้ยมึงนี่บาปหนานะเนี่ย
อ้าวทำไมเนี่ย
เอ้าพระเขาไม่เราไอ้นี่เขาใส่ไอ้นี่สบงจีวรนะเขาไม่ได้นุ่งกางเกงในนะ
เออ
ทำไมเหรอ
กระโดดกำแพงไข่ไปติดกำแพงทำไง
อ่า
เอาพระเจ้ามาเล่น
ไข่อะไร
ฮะ
ไข่อะไร
ไข่อะไร
ไข่พะโล้
อ๋อ
พระเขาถือพะโล้ไปด้วยบิณฑบาตมา
อ๋อ งั้นเอาอย่างนี้
เออ
เอาง่ายๆเลยนะ
เอาไง
ถ้ากู ทำได้ไหมเนี่ย
อะไรล่ะ
ผักบุ้งไฟแดง
ผักบุ้งไฟแดงอุ้ยมันเรื่อง
อ่า
เท่าเส้นหมอย
เออ
เท่าขนตา
อ๋อ
สิผายเอ้ยคณะกูจะไปรอดไหมวะเนี่ย
อะไรนะเมนูอะไรนะ
ผักบุ้งไฟแดง
ผักบุ้งนี่ผักบุ้งใส่ไป
เฮ้ย
อะไรเล่า
มึงไม่หั่นไงเล่า
หั่นอะไรเล่า
ผักบุ้งนี่มึงใส่ยัง
เวลาน้อย ไม่ต้องหั่นหรอก
แล้วลากเนี่ย
ลากนะ
อ่ะ มึงไม่กินรากมึงก็เขี่ยรากออกไป
อ้าว
จบเรื่องไหม
อ๋อถ้าฉันไม่กินใบสมมติไม่กินใบ
ถ้าจะไม่กินใบ
ไม่กินใบมึงก็เอาใบออกไป
เออ
ไม่กินต้น
ไม่กินต้นก็ต้นออก
ถ้าไม่กินราก
ก็ไม่ต้องแดก
นั่น แล้วหั่นหน่อยสิมันใหญ่ไปจะกินยังไงเล่า
ฮะ
เออ
เออบอกได้ว้าย อีหามาเป็นพันควายเลย เออแดกโอ้
โอ้โห โอเค แล้วใส่อะไรต่อแล้ว
น้ำปลา
น้ำปลาโอเค
น้ำปลา
น้ำปลาที่เราใช้น้ำปลาอะไรฮะ
น้ำปลาตาทิพรส
น้ำปลาโอ้โห
อ่ะเดี๋ยว
เดี๋ยวเค็ม
อะไร
มันใส่เยอะมันเค็ม
เอากูชอบกินเค็ม
อีหากูไม่อยากซักชุดนะ
เดี๋ยวนะ
อย่านะไม่ซักนะ
ฟังนะ
กูคนชอบกินเค็ม
ฟังนะ
ทำไม
มึงอย่าเอากระทะนั้นมาใกล้ชุดกูนะ
<laughs> เดี๋ยวก็ถือไว้ตรงนี้ เออ
มึงเล่นกันไปเลยเดี๋ยวกูอยู่นี่แหละ
อ่ะ ใส่น้ำปลาแล้ว
อ่ะใส่อะไรต่อ
ใส่น้ำตาลสิทีนี้น้ำตาล
น้ำตาล
น้ำตาลไม่ได้แกะ
เลิกลิเกมึงมาล้างเวทีเขาด้วยนะ
ตัวใครตัวมัน
เออฉันชอบหวานหวาน
โอ้ยอะไร
โอ้ยมันหวานปะมันเยอะไป
เอ้า
ฉันไม่กินหวาน
ไม่กินหวานมันก็เขี่ยน้ำตาลออกไป มันไม่เห็นจะยาก
ให้อะไรนะ
เขี่ยน้ำตาลออก
แล้วน้ำตาลเม็ดทั้งเม็ดให้กูเขี่ย
อ่ะมึงมีความสามารถไหมล่ะ
ตายแล้วชีวิตเกิดมาตั้งนานเพิ่งรู้น้ำตาลมันเขี่ยทิ้งได้
น้ำมันหอย
เออน้ำมันหอยนี่ตัวสำคัญเวลาทำกับข้าว
น้ำมันหอยตัวสำคัญไม่งั้นไฟไม่ลุกพรึบ
ใช่ เออ
เออ
น้ำมัน
ยังไงน้ำมันหอย
เดี๋ยว
อ่ะ
อีหา น้ำมันไอ้น้ำมันหอยเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ปกติเนี่ย
เอ๊
น้ำมันหอย
มึงเอาหมาตัวนี้ไปปล่อยที่ที่หาย
น้ำมันหอยเนี่ย
ทำไม
มันจะเป็นขวดใหญ่ๆแล้วก็มันจะน้ำมันจะสีแบบน้ำตาลน้ำตาลน้ำตาล
ก็เนี่ยน้ำมันหอย
มันจะน้ำ
ไปล้างหอยเนี่ย
สภาพมึงมีให้ล้างด้วยเหรอเนี่ย
ไม่รู้เรื่อง นี่
ใส่อะไรอีกเอ้า
สไลด์
เฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยว
ไปแล้ว
อะไร
บ้าแล้วใครเขาใส่สไลด์กันแล้ว
อ้าวเวลามึงกินข้าวเสร็จมึงต้องล้างจานไหม
เอาล้างสิ
ล้างกระเพาะไปด้วยเลย
เออ
สะอาด เพราะฉะนั้นเรากินเศษอาหารอยู่ติดในท้องไม่มีสไลด์ไม่ล้างไม่ได้ ต้องมีล้างเด็กใจครับ
โอ้นี่สไลด์มันดีท็อกลำไส้ได้เลยเหรอวะเนี่ย
เออ
หมอไหนวะเนี่ย
โอ๊ย อีห่ามึงผัดเบาๆสิ
มันไม่อร่อย
ทำไมอ่ะ
มันต้องเคาะ
กูระแวงสุดว้าย โอ๊ย อีห่าลากไส้ มึงผัดทำไม
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนยังไม่ได้จุดไฟไฟแก๊สไปไหนอะ
ฮะไฟแก๊สเออมึงไม่จุดไฟกันนะ
อ่ะสิอ่ะ
ไอ้มึงเคลียร์กันเองนะ
มึงมีไฟแก๊สมาด้วยเหรอ
มีไฟแช็กด้วย
เดี๋ยวนะมึงมีไฟแก๊สด้วยเหรออันนี้กูไม่ได้นัดนะ
จิบหายยังไม่สวนสัตว์ก็ทำยังไงเลยล่ะ
อันนี้กูไม่ได้นัดนะ เขาถามว่าใส่ชูรสยัง
เออ
ไม่ต้องใส่แล้วแม่
ทำไม
เอามือเท้าได้
ใครจะยัดหากับมึง ไม่ไหวแล้ว เอาอย่างนี้แล้วกันแม่เดี๋ยวจะบอกแม่ไว้อย่างนี้ก็คือว่าเคยไปกินไอ้ผักบุ้งลอยฟ้าไหม
เมนู
คราวนี้ลิเกมันรับเนี่ยมันจะไม่มีความสนุกเดี๋ยวจะให้ผู้ชมมีส่วนร่วมนะฮะส่วนร่วม
เดี๋ยวแม่เขาถามหาชูรส
ชูรส
สมมุติว่ามันเป็นชูรสแล้วกัน เฮ้ย ก็ใส่ชูรสไง ใส่ไปอีก
ชูรสใส่หลายแซ่บหลาย
เดี๋ยวกอด กอดกอดกอด
จ้า
จ้ะ
มันมีกลิ่นแป้งนะ
เออ
แต่มันปนกับกลิ่นน้ำปลามาก อย่ามาตรงนี้นะกูคว้างในไม่ละนาดจริงๆ
อ่ะสิเอา
ใจเย็นซิพวกเดียว
เฮ้ย
ได้
เอาสิเอา
มึงเล่นสกปรกนี่ใครเขาจะเล่นกับมึง
เออใครจะเล่นด้วยเอา
เอาจานไปให้แม่ข้างหน้ารับหน่อย
จานอยู่ไหนหาจานให้แม่เขา
อ่ะเดี๋ยวฉันลงไปให้ฉันลงไปให้
อุ้ยของใครวะน่ะ
ฉันลงไปให้ฉันลงไปให้
อ่ะพี่มิกลงไปเลยนะ
ฉันลงให้
เข้าไปใกล้ๆเลย
เดี๋ยวให้คนดูมีส่วนร่วมความสนุกหน่อย
ตรงนั้นอ่ะดูสิ
อุ้ยพี่ก๊อตมา
แหมถูกคนซะด้วย
ไหนสิ มันอ่อนนะรสชาติมันอ่อนเอาเค็มอีก เออ
พี่ก๊อตมายืนนี่ มายืนใกล้ๆคนนี่
เออน้ำตาลหน่อยไม่ได้ตัดกันเออนั่นแหละ
มายืนใกล้ๆคนเวลายายจะโยนจะได้โดนใครสักคน
อะไรอันนี้คือทำอะไรเนี่ย
พี่
โอ๊ย
พี่พัดตกแล้ว
ปะกิดออกแล้ว
มโนราบูชายัน
เดี๋ยวนะ แม่ โอ๊ย
พม่าลำขวาน้
โอ ย มึงไม่เหนื่อยเหรอเอาสิ โอ๊ย โอ้โหขยันตีเนาะแม่ นี่อุตส่าห์ก็หนีไม่มาเล่นแล้วมันก็ยังจะเรียกมาอีก
ระบำลพบุรี
โอ๊ย ไม่ต้องกินหรอกผักบุ้งอ่ะ
ไหนๆก็มารับผักบุ้งให้หน่อยอยากผักบุ้งลอยฟ้า
พี่ก๊อต ไปยืนใกล้ๆคนเวลายายจะโยนจะได้โดนใคร
ได้
นี่ไอติมแกซื้อมาหมดแล้วเนี่ย
โอ้ย กูซื้อมา20หายไปแล้ว10 บาท โอ้ เอามึงจะได้กินดีไหมเนี่ย
พี่ก๊อ ตตรงกลางเลย
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
ตรงกลางเลย
แม่ลุกหนีแล้ว
ไปไหน
ตรงกลางนั่นแหละ
เอาแม่ไปไหนอ่ะ
เดี๋ยวแม่ถ่ายวิดีโอ
อะไร
เดี๋ยวนับหนึ่งถึงเช้านะเรา
สามก็พอมั้ง
สามพอ
พี่ก๊อต ไม่ได้เข้าไปใกล้อีกแม่คนนั้นเลย
เขาไปใกล้อีก
แถวนั้นแหละแถวนั้นแหละ
ไปไหน
ชิดชิดเข้าไว้ชิดชิดเข้าไว้
เอาดูตาย
อ้าวเดี๋ยวนะนับ 1 ถึง
นี่
3นะ1
กูจะได้กินดีไหม
2 3 ลิเกเลิกแล้วจ้า
หมดเวลาของการแสดงค่ะ
มา
ก่อนจะ ขอคำสัญญาสักหน่อย ว่าจะคอยและหาเวลาพบกัน ชั่วโมงรักมีเวลาแสนสั้น อยู่ใกล้กันหลายวันเหมือนกับเดียวเดียว ขอบคุณนะครับผมขอบคุณคุณแม่นะครับ
อะไรเนี่ย
ขอบคุณครับ
เอากูมาทำอะไรวะเนี่ย
ลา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 จิรพงศ์ขอลา จิรพงศ์ขอ
ลา เฮ้ย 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 ฮะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
มันเอากูมาทำอะไรเนี่ย